ตลาด YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมมีที่ดินวิวสวยๆราคาถูกๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผม ตกไร่ละ 145,000 บาทเท่านั้นนะครับ แบ่งขายนะครับแปลงละ 2-3 ไร่วิวเขาสวยมากเลยนะครับ พิกัดอยู่ตำบลนากลางนะครับผมอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เริ่มต้นไร่ละ 145,000 บาท รายละเอียดกันนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับนส4จพื้นที่แบ่งขายได้นะครับ ติดทางสาธารณะทุกแปลงเลยนะครับ A B C D ติดถนนคอนกรีตไฟฟ้าน้ำประปาผ่านหน้าที่ดินเลยนะครับ ที่เหลือเป็นทางสาธารณประโยชน์กว้าง 6 เมตรนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ วิวเขาสวยมากสงบน่าอยู่ห่างตัวอำเภอเมืองนครสวรรค์เพียงแค่ 13 กิโลเท่านั้นนะครับ เดินทางจากฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตเพียงแค่ 2.3 ชั่วโมงนะครับผม 210 กิโลเมตร เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอยู่อาศัยบ้านสวนหรือซื้อเก็บเก็งกำไรได้นะครับผม แบ่งโฉนดเสร็จแล้วด้วยนะครับ โอนกรรมสิทธิ์ได้เลยนะครับ แต่ละแปลงราคาไม่เท่ากันครับ ถ้าสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับผม เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ รายละเอียดเจ้าของจะสามารถตอบได้ดีกว่าครับผม วิวสวยนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่แบ่งแปลงนะครับผม ติดทางสาธารณประโยชน์ A B C D ติดถนนคอนกรีตนะครับ ไฟฟ้าผ่านหน้าที่ ที่เหลือเป็นทางสาธารณะกว้าง 6 เมตรนะครับ ติดทางทุกแปลงนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่มีทางออกการเดินทางสะดวกสบาย ใกล้ตัวเมืองนครสวรรค์นะครับ ถ้าสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับผม และสำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ